ยอ่ะ
มันน่าอร่อยเลยอ่ะ
อร่อยไหมล่ะ
แม่
กลิ่นหอม กลิ่นหอมชวนรับประทานจ้า
กลิ่นหอมจนหนูตามมาถึงแล้วเนี่ย
โยกเยกสักหน่อย
โยกเยกแล้วมันก็ไหม้เหมือนเดิมเหอะ
ไม่หรอก แม่เฝ้าอยู่ อย่าไปดูตรงควันน่ะ
แม่ แล้วไอ้นี่มันจะไหม้ไหมอะ
หอมทะลุจอเลยจ้า
แม่มัน
นี่ ย่างพริกกระเทียมหอมกระเทียมไปเลย กลิ่นหอมอบอวล
แม่มันสุกอะไรสุกปอปอนะ
โอ๊ย ควัน เป็นได เป็นได อื้อหือ ลมทั่วทิศเลยทีเนี้ย ไม่รู้จะไปทางไหนเลย
มา เอามา
ควันโขโมงโฉงเฉง
แม่ ตอนนี้ไฟมันลุกแล้ว
นั่นแหละสิ ควันโขโมงโฉงเฉงมาค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนค่ะ หมูเริ่มไหม้แล้วค่ะทุกคน หมูอีฉันเริ่มไหม้ อุ้ย พอแล้วมั้งเนี่ย สุกแล้วมั้ง
อย่าไปสุก
พอยัง
อย่าไปสุก
นี่ หอมหอมหวนหวนๆ เลยจ้า นี่ เอาถือ ถือ นี่ ไหม้แล้ว ไฟแรงเกิน
มีผู้ช่วยด้วย ผู้ช่วยช่วยพัด
พอแล้ว พอ ไม่ต้องพัด ไม่ต้องพัด ปล่อยมัน
เดี๋ยวต้องล้างไปแล้วนะ
ข้าวเหนียวร้อนๆ เนาะ ย่างพริกก่อน
ไหนย่าไปซื้อข้าวเหนียว
ฮะ ควันอุลนัว ใครจะกินก็มาเด้อจ้า
โหแม่ ขนาดนี้มันไหม้แล้วเนี่ย
ร้อนร้อนร้อน อยากกิน รอใจเย็นลูก ใจเย็นลูกจ๋า ลูกจ๋า
อยากกินเหมือนกันอะ
อยากกินเหมือนกัน ใจเย็นค่ะ ขอให้สุกก่อนนะคะ
ไอ้ที่ผัด
มันจะสุกหรือมันจะไหม้ก่อน
เนี่ย แม่ทำหน้าโกรธเลย เพราะควันนี่แหละ
เออ ถอยกัน โอ้ ควัน ควัน ควัน
ไม่ออกไปที่
นะ อย่าพัดมาทางนี้ดิ ควัน
อย่าพัด
มาออกมา ร้อนเลย ควัน ก็เอาถาดมาวาง ถาดมาวางตรงนี้เดี๋ยวแม่จะหยิบออก ถาดมาวาง
ขอโทษจ้ะ ขอโทษจ้ะ
อย่าค่ะ นี่วางไว้ วางไว้ เดี๋ยวแม่จะเอาขึ้นละ มันไหม้แล้วจ้าทุกคน สิได้กินดีบ่น้อ นั่น เราต้องรีบรีบเลยว้ายไฟไหม้ อ้าย
ยัง
หมูย่างเริ่มเกรียมแล้วครับ เริ่มเกรียมละ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่แวะมาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ร้อนมาก
แบ่งให้แซลมอน
อร่อยไหม
ลอง ลองลองเอาลองลอง
กลิ่นหอมมากครับทุกคน เสร็จแล้วจ้า หมูย่างของเรา
เหลือแค่กระเทียม
เหลือเผาพริก เผากระเทียมก่อน อาจารย์ไปเก็บเลยจ้า เข้าบ้านไปเลยเดี๋ยวแม่เผากระเทียมก่อน ร้อนร้อนร้อน อันนี้จะเผาทำน้ำพริกหนุ่ม วันนี้เลิกจากการขายน้ำเข้าบ้าน ไม่รู้จะทำอะไรกินแต่ละวัน พี่ๆเพื่อนๆทุกคนทำอะไรกินกันคะวันนี้
ทำหมูสับย่างค่ะ แม่เขาบอกว่าทำหมูสับย่าง
โอ้ร้อนมากเลย ร้อนมากร้อนมาก เดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดูบรรยากาศเรา อย่าตกใจนะจ๊ะ แฮ่สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนลำไยสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ ให้ดูสวนลำไยใกล้ๆก่อน ลำไยกำลังออกลูก
แม่
เราอยู่ที่สวนลำไยนะคะ
แม่ไม่ได้ล้างมาเปล่า
เออเดี๋ยวค่อยล้าง เราอยู่ที่สวนลำไยจ้า เราไม่ได้อยู่ในเมืองนะคะ เราเป็นคนบ้านนอกคนหนึ่ง
แม่อยู่ที่ไหนอะ อยู่ที่บ้าน
แม่อยู่ที่จังหวัดสระแก้วค่ะ
แม่หนูขอ
ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะคะ เผาหอมเผากระเทียมค่ะทำน้ำพริกหนุ่ม
แม่
ใครทำน้ำพริกหนุ่ม เป็นบอกได้นะคะ ดูตัวอะไร อันนี้คือที่จริงอ่ะ หมูที่เราย่างอ่ะใช้อบลมร้อนก็ได้ แต่ว่าอยากย่างเอาถ่าน
ไม่เข้ามาดิ
อยู่สวนลำไยจ้ะทุกคนจ๋าอาจจะตาลาย อาจจะตาลายนิดนึง เขาเรียกอะไรนะ ไม่ได้เอา โอ้โห เสียมารยาทมากลงไหม
เอ้ย แม่ไม่ได้
ทักทายค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะวันนิชามาสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ นิชาค่ะ นิชากับแม่นางมารายงานตัวค่ะ วันนี้วันว่างของเราก็เลยมาไลฟ์สดเล่นกันค่ะ ทุกคนค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
แม่
ขอบคุณที่เข้าแวะเวียนมาพูดคุย
แม่
แวะมาทักทายกันได้นะคะ
แม่
ว่าไงคะลูก
ไอ้นี่มันจะไหม้แล้วอะ
ไหน พริกหนุ่ม สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
แม่พี่ให้หน่อยดิ
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ไม่ได้ ไปขึ้นนั่งดีกว่าไปขึ้นนั่งเล่นดีกว่า พี่แดด
นี่ ย่างหอม สวัสดีค่ะน้องปอย สวัสดีค่ะกำลังย่างหอมกระเทียมเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาแวะมาเป็นกำลังใจในการไลฟ์สด หัดไลฟ์สด กว่าจะได้ไลฟ์สดนี่ผู้ติดตามต้อง1,000 คนกว่าจะได้1,000 คนโห ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันนะกว่าจะได้เนี่ย ดู รอลำไยรอลำไยโตเลยจะไลฟ์สด พาชมสวนลำไยนะคะ ทุกคน
แม่ทำไมเราไม่เข้าไป
ไม่ใช่สวนลำไยของเรานะของแม่ย่า ของเราไม่มีจ้ะ เราเป็นผู้อาศัยแม่ย่าแม่ย่าเป็นคนทำ
แม่
จ๋า
แล้วสวนแอปเปิลอ่ะแล้วใครเป็นคนทำ
เราไม่มีสวนแอปเปิลจ้ะเรามีสวนลำไยกับสวนฝรั่ง
สวนฝรั่งแล้วใครเป็นคนปลูกอ่ะ
เราไงเราปลูกสวนฝรั่ง
สวนย่าปลูกลำไยเหรอ
เออย่าปลูกลำไย
แล้วก็ต้นกล้วย
อืม
แล้วก็อันนี้ด้วยใช่ไหม
นะ
อันเนี้ยที่ตั้งอยู่ตรงที่แม่
หนู
พอกลับมายังหน้า ฉันได้ยินเสียงรถใครสักอย่าง รถย่า
นิชาค่ะ น้องนิชา ขอบคุณนะคะ พี่สุรศักดิ์สวัสดีค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ น้องปอยยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะโน่นพูดเก่งมาก พูดได้ทั้งวันอะ เล่ห์เหลี่ยมเยอะ อ๋อ นิชาอยู่อนุบาลนี่เลย น้องปอย นิชาอยู่อนุบาล2น้องนิชาอยู่อนุบาล2จ้า
ย่า
อยู่ป .1 เก่งมากเล่นโซเชียลเก่งมาก
ซื้ออะไรมา
เก่งมาก เก่งมาก
ย่าซื้ออะไรมา
เก่งมาก เก่งมากจ้ะน้อง
ยาไปซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่ม
แล้วก็
เก่งมาก
นี่
และน้ำตาล
ดูแลตัวเองนะจ๊ะ น้องปอยอยู่ที่ไหนจ๊ะ
แม่ไม่ตอบมาเลยอ่ะ
ทำไมนิชา ว่าไง
อ่ะ
ร้อนมากเลยหน้าเตา
ตอบมาเลย
ใครที่ไปแบบไปซื้อหมูย่าง ไก่ย่าง อย่าไปต่อเขาเลยนะคะ อย่าให้เขาแถมเลย ซื้อเขาเถอะค่ะ ผมอยู่ป.5 สวัสดีจ้า สุรศักดิ์ เป็นเด็กดีนะจ๊ะ อยู่ป.5 ตั้งใจเรียนนะจ๊ะ ทุกคนจ๋า ร้อนมาก ย่างหอมกระเทียม แม่จะไปแล้ว แม่ร้อนแล้ว แม่นางร้อน นิชา บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ้านหนองแดง
ตาเขียว
บ้านหนองแดงจังหวัดอะไรอ่ะ น้องปอย บ้านหนองแดงจังหวัดอะไรจ๊ะ
จ้า นี่ไปเก็บขยะ
แป๊บย่า ลุกก่อน
เดี๋ยวตกเลย นิชา ทำดีๆ
แป๊บย่า ใส่รองเท้าก่อน แป๊บนึง มาแล้ว มาแล้ว ย่า หมามันฆ่า
ย่าทิ้งแล้ว
ในหมามันก็ยังเหลือ
น้องปอย สุรศักดิ์ บ๊ายบายนะ แม่ขอลงก่อนนะ ไปทำกับข้าวก่อน ไม่มีที่จับกล้อง มันเลยโยกเยกโยกเยก ต้องขออภัย อ๋อ ยินดีที่ได้รู้จักจ้ะน้องปอย ยินดีที่ได้รู้จัก บ๊ายบายนะ แม่ไปก่อน แล้วเจอกันไลฟ์หน้า คลิปหน้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะ บ๊ายบายจ้า